ขับรถในฤดูร้อนให้ปลอดภัย ควรระวังอะไรเกี่ยวกับรถยนต์บ้าง การขับรถในฤดูร้อนมีปัจจัยหลายอย่างที่อาจส่งผลต่อความปลอดภัยของรถยนต์และผู้ขับ สิ่งที่ควรระวังมีดังนี้ 1. ระวังเครื่องยนต์ร้อนจนเกิดอาการ OVERHEAT ควรตรวจสอบระดับน้ำยาหล่อเย็นให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ควรตรวจสอบระบบระบายความร้อนว่าทำงานปกติหรือไม่ หลีกเลี่ยงการใช้งานรถหนักๆในสภาพอากาศร้อนจัด 2. ระวังยางรถยนต์เสื่อมสภาพหรือระเบิด อุณหภูมิที่สูงทำให้แรงดันลมยางเพิ่มขึ้น ควรตรวจสอบแรงดันลมยางให้เหมาะสมอยู่เสมอ ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่ายางรถยนต์ยังมีสภาพดี ไม่บวม ไม่มีรอยแตกลายงา หรือฉีกขาดเป็นต้น หลีกเลี่ยงการขับรถเร็วเกินไปบนถนนที่ร้อนจัด 3. ระวังแบตเตอรี่เสื่อมไว อากาศร้อนอาจทำให้น้ำกรดในแบตเตอรี่ระเหยเร็ว ควรตรวจสอบระดับน้ำกลั่นเป็นประจำ ควรตรวจสอบขั้วแบตเตอรี่ว่ามีคราบเกลือหรือคราบสกปรกหรือไม่ 4. ของเหลวในรถยนต์ ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์ตามระยะ ควรตรวจสอบน้ำมันพวงมาลัย power น้ำมันเบรก และน้ำยาฉีดกระจกรถยนต์ว่ามีปริมาณเพียงพอหรือไม่ 5. ระบบปรับอากาศหรือแอร์รถยนต์ ควรตรวจสอบไส้กรองแอร์ให้อยู่ในสภาพที่สะอาด เพื่อช่วยให้การทำงานของระบบปรับอากาศทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. ยางใบปัดน้ำฝน ควรเปิดใช้งานที่ปัดน้ำฝนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยให้ยางใบปัดน้ำฝนคงสภาพการใช้งาน ไม่แข็งกระด้างหรือเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควร 7. ระวังอันตรายจากความร้อนในรถ หากรถจอดกลางแดดเป็นเวลานาน ควรเปิดหน้าต่างหรือเปิดแอร์ก่อนขึ้นไปนั่งบนรถ ไม่ควรวางสิ่งของทิ้งไว้ในรถ เช่น โทรศัพท์มือถือ power bank ไฟแช็ก กระป๋องสเปรย์ และขวดน้ำพลาสติก เป็นต้น 8. อุปกรณ์ฉุกเฉินติดรถ เพื่อความปลอดภัย ควรมีสายพ่วงแบตเตอรี่ ยางอะไหล่ ที่ทุบกระจก และอุปกรณ์สำหรับตัดเข็มขัดนิรภัยติดรถไว้เสมอ การดูแลรถยนต์ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนจะช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาต่างๆ และทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น